สวัสดีครับเพื่อนๆ พบและผม FPS หัวใจนั่งเล่นในเกม The King of Fighters All Star ครับก็ดังที่ผมเคยสัญญาไว้นะ ที่เคยพูดไว้ว่า ถ้าผมปั่นบี้ได้ 20,000 เมื่อไหร่จะมาสุ่มล้างนาเกลือล้างไถเกลือดูนะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนน้องๆหลายคนนะบอกว่า พี่สุ่มมาดูได้แล้ว พี่ไถนาเกลือได้แล้ว พี่ล้างเกลือได้แล้ว โอ้ย กำลังใจเกลือเกลือนี่มาเพียบเลยนะ แช่งเกลือจริง โอเค มา ไหนก็ไหนๆนะ มาสุ่มมันเลย ก็ขอไป นี่ก่อนนะ ล้างเกลือก่อน สุ่มฟรี การันตีเกลือ เกลือจริง น่า โอเค ขอการ์ดหน่อย แต่ถ้าให้ผมเลือกนะ กับจะล้างตู้แล้วนี่ จะเลือกเซตการ์ดกับตัวนะ ผมว่าเน้นเซตการ์ดมากกว่านะ เพราะเซตการ์ดมันมีเยอะกว่าและออกยากกว่านะ ค้างแป๊บหนึ่ง ค้างแป๊บหนึ่ง โอเค เกลือกันไป เกลือกันไป ก็มาถึงส่วนสำคัญแล้วนะ ที่ผมเล็งไว้ก็ลิดดี้กับเซอิดนะ เลเซลเขาแจกตัวฟรีได้ไง ก็ไม่จำเป็นนะ สุ่มสัก เริ่มต้นจากหมื่นนะ จาก 5,000 ก็ได้ ภาคหนึ่งจาก 5,000 ก่อนนะ แต่จะมาล้างบี้บทตูดก็เลย ก็น่าเป็นภาค2นะ ตอนที่2ตอนนี้ก็ขอสุ่มเรื่อยๆไปก่อนนะ เริ่มจาก ตัวละครสัก 5,000 นะ แล้วก็การ์ดอีกสัก 5,000 การ์ดต้องใช้มากกว่าใช่ไหมเนี่ยดูเยอะกว่า สูดหายใจลึกๆ มาครับ วัน เดือน เกลือ นะ เดี๋ยวทำสเต็ปหน่อย ปุ่ม เกลือไหมเกลือ เฮ้ย แดง เกลือไหมเฮ้ย แดง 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 แดงธรรมดา โอ้ย ส่งกันมาตลอด อาเทน่าเหรอ ไม่ใช่ กาซูมิ อ๋อ คิง มาปุ๊บก็แดงปั๊บนะ เฮ้ย มาแดงอย่างนี้ไม่เอานะ เดี๋ยวทำตามสูตรก่อนกลับไปก่อนแล้วก็เข้ามาที่ตู้เขา อือฮึ นี่ใช่ไหมสุ่ม แล้วก็มาอีกทีนึง เดี๋ยวบี้ละลายหายวุบไปเลยล่ะ โอ้ย10 ครั้งได้ไหม อืม เอ้ย เฮ้ยมีลุ้นอย่างนี้มีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น ตัวสุดท้ายมีลุ้น เป็นใครไปรัวๆ โอ้ยซ้ำจัง ไว้ตรวจ ลาเซล คือนางไม่ต้องมาก็ได้นางแจกมาแล้ว โอ้โห พอจะมาก็ หมดกำลังใจตายอยากอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยก็ออกจริงนะยอมรับแต่ว่า อย่าให้พูดเหนื่อยใจ แดงทีไหม แดงอีกทีนึง แดงธรรมดา สคริปต์ดีกว่าขี้เกียจดู เดี๋ยวคลิปยาวอีก ไม่มีอะไร สับไปสับมาก่อน ไม่อยากล้างเกลือเลยไม่อยากล้างบี้เลยอ่ะ มาไหม โอ้ แดงธรรมดาอีกแล้ว ไม่เอา สคริปต์ไป โอ้ยมา จะได้ไหม อะทำไมแดงติดกันจังวะ แดงทุกรอบเลยเนี่ย โอ้ย หมดกำลังใจเลยมาอย่างนี้ เออ ละลายบี้เนี่ย เอา โอ้ยรอบนี้เกลือแล้ว โอ้ย เจ็บน้องใหม่มาเยอะจัง AS นี่ ออกก่อน ไม่ไหวจะรับประทานแล้ว คือถ้ามาตัวอื่นนะผมพอรับได้นะมันตัวมีลุ้นไง ถ้ามา น้องเขาแต่น้องเขาแรงนะเห็นบอกอ่ะเห็นคนบอกว่าน้องเขาแรงนะ มา จัดไป แตกแดงนี้ skip ลูคัส โอ้ยจะไปหมดแล้วเนี่ยไม่ได้สุ่มการ์ดเลยเนี่ย 5,000 กว่าแล้วเนี่ย มาไล่เจอตัวก่อนดีกว่า บี้เหลือเท่าไหร่ก็ไปหาเอาได้ลุ้นหน่อย อย่าตัวซ้ำนะไม่เอานะ เอาค้างค้าง น้องใหม่ อยากจ้าง อีกแล้วโอ้ย เอาสคริปต์แล้ว2 ตัวเลยนะ มาอย่างเนี้ย จะไม่ไหวเลยนะ มา ออกแบบอื่นมาก็ได้ตัวอื่นอ่ะ ไม่ทันได้ไปหาการ์ดเลย สคริปต์ จะล้างตู้แล้วเนี่ย คงจะต้องล้างตู้จริงว่ะ แตกแดงโอ้ย skip ไม่ไหวแล้วนะแตกแดงนี้ ตกลงก่อน ไปหาการ์ดมันดีกว่าไหม โอ้บี้จะเก็บไว้หน่อย น้องมา2 ครั้งเลยอ่ะ อันตรายจริงน้องนี่ น้องเป็นตัวแจกน้องไม่ต้องมาเยอะก็ได้ เอาเข้าไป มาหลายวันไอ้สุ่มหลายทีใช่ไหม <laughs> แตกอย่างนี้อย่าแตกเลย เทอรี่ ดังนี้หายากอยู่ มาอีกทีนึง มา ล้างบี้แล้วทีนี้ ล้างบี้แล้ว เจอตัวอื่นบ้างเหอะตัวอื่น หมดกำลังใจแล้วเนี่ยต้องไปปั่นบี้กันอีก น้องคริสน้องคริส <laughs> ไม่เอาน้องคริส ประวัติศาสตร์เลยการสุ่มบี้ที่เกลือที่สุด ขอบคุณมากที่แช่งกันนะ แดงไหม สคิปไป หมดแล้วจะหมดแล้ว สุ่มการ์ดยังไม่ได้สุ่มการ์ดเลยเนี่ย พอรอบนี้พอแล้วไปสุ่มการ์ดแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้ว ไม่วันอื่นอีกพอรอบหน้า ตัวนิว จะ นี่ใช่ไหม อีก31วัน โอเค ตุนไว้ก่อน นี่เลือก2คน ไปสุ่มการ์ดดีกว่า เอ้ยจะล้างเกลือแล้วเนี่ย ออกดีๆมั่งดิ ไม่อยากล้างบี้เลย แตกไหม ใครมั่ง สกิป ไม่เห็นมีเลย ตัวอังกุดสุดแล้ว นาเกลือ ไม่มีวี่แววเลยเอาแตกแดงใบหนึ่ง <laughs> ไม่เอาเหลือเท่าไหร่แล้ว โอเคอีกสักรอบพอแล้ว เก็บสัก 5,000 สักรอบ2รอบพอแล้ว ออกยากจริงเชื่อเลย ไม่เห็นมาเลย โอเค ได้5ดาวการ์ด มา900สุ่มไฟเตอร์ต่อเหลือ 5,000 ได้พอ เอานะรอบสุดท้ายนะ ไม่มีหวังอะมาสีน้ำเงินอย่างนี้ โอเค สุดไตเองฟาร์มเกลือ ครับก็เอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนเก็บไว้ 5,000 พอแล้ว เยอะแล้ว 15,000 แล้วเนี่ยไม่ได้ได้2ตัว น้องอย่ามา <laughs> เอาน้องโปรไฟล์น้องมาเยอะจังไง ไม่ไหวอะเอาไหม <laughs> ไม่ไหวอย่างนี้ ครับก็มาสุ่มด้วยนะเดี๋ยวอีก25วันนะก็ยังหาอะไรอีกสบายนะ24วันเนี่ย ก็มาจัดการบี้ไว้ได้เลย ครับส่วนนี้ก็ FPS อยู่ที่นั่งเล่นขอจากลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย